สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีควันหลงหลังเกมจากศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกของนักตบลูกยางสาวไทยของเรามาฝากกันกับความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติ หลังแมตช์อันน่าประทับใจ ที่ทีมสาวไทยของเราสามารถเอาชนะทีมอันดับที่ 5 ของโลกอย่างเซอร์เบียไปได้อย่างสนุกสุดมัน 3-2 เซตด้วยสกอร์ 25-23 25-27 25-20 20-25 และ 15-12 ซึ่งจากชัยชนะของทีมชาติไทยของเราในแมตช์นี้ก็ได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนวอลเลย์บอลจากชาติต่างๆกันอย่างมากมาย โดยพวกเขาจะมีความรู้สึกต่อผลงานของไทยเราในครั้งนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยคอมเมนต์ในคลิปนี้เนี่ยผมได้รวบรวมมาจากหลายแหล่งข้อมูลด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะได้รับทราบความคิดเห็นที่หลากหลาย โดยผมจะขอเริ่มต้นจากคอมเมนต์ของแฟนลูกยางนานาชาติจากเว็บบอร์ดอย่าง Volleyball Talk และก็ Inside Volleyball Country กันก่อน ที่คนแรกนั้นได้มากล่าวหลังเกมนัดนี้ว่า ทีมชาติไทยนั้นเล่นกันได้ดีอย่างมาก และนั่นมันเป็นปัจจัยหลักที่นำพวกเธอไปสู่ชัยชนะ ส่วนเซอร์เบียนั้นไม่สามารถทำได้ดีไปกว่านี้แล้วกับ line-up ชุดนี้ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวต่อไปว่า มันเป็นผลงานที่น่าทึ่งของทีมชาติไทย ผลงานของพวกเธอในครั้งนี้มันดูดีกว่าเมื่อปีที่แล้วไปแล้วหลังจากที่ผ่านไปแค่ 2 แมตช์เท่านั้น ความสามารถในการบล็อกของพวกเธอดีขึ้นอย่างมาก และมันก็มีประโยชน์อย่างมากในแมตช์แบบนี้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาชื่นชมการป้องกันของเราในแมตช์นี้ว่า เกมรับของไทยเนี่ยมันเหลือเชื่อ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่า เกมรับของไทยเนี่ยฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลย ซึ่งคนต่อมานี่ก็รู้สึกด้วยว่า ฉันรักในความเหนียวแน่นของทีมชาติไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็มาชื่นชมไทยเราว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วย เซตเตอร์ของพวกเขานั้นเหลือเชื่อ และการเล่นเกมรับของพวกเธอก็ไม่น่าเชื่อเอาซะเลย ซึ่งคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า มือเซตของไทยนั้นดีมาก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ว่าเซตเตอร์ของไทยนั้นน่าอัศจรรย์ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองว่าทีมชาติไทยเนี่ยเล่นกันได้รวดเร็วมาก ผู้เล่นเซอร์เบียนั้นดูหลงทางอยู่บนคอร์ตอยู่เป็นระยะ พวกเขาไม่สามารถตามติดความรวดเร็วของไทยได้เลย แต่แมตช์นี้มันก็เยี่ยมมาก ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองต่อไปว่า สาวไทยเนี่ยต่างตีบอลกันได้อย่างชาญฉลาด มันน่าจะสร้างความตื่นตระหนกให้กับสาวเซอร์เบีย ส่วนคนต่อมานี่ได้มองว่า การควบคุมบอลของไทยในทุกองค์ประกอบของเกมเนี่ยมันถือเป็นบทเรียนสำหรับหลาย ๆ ทีมได้เลย ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงหนึ่งในผู้เล่นที่โดดเด่นมากสำหรับทีมชาติไทยของเราในแมตช์นี้ว่า ซาริเยเนี่ยควรที่จะคว้าตัวพิมพิชยาไปด้วยนะ ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มากล่าวชื่นชมในจังหวะการเล่นของกัปตันทีมชาติไทยของเราว่า ในเซตที่2เนี่ยมือเซตของไทยได้เซตบอลไปด้านหลังให้กับ MB สำหรับคะแนนที่ 20-19 ในการโจมตีแบบโต้กลับ นี่มันคือพรสวรรค์หรือว่าอะไร นั่นมันเป็นการเซตที่รวดเร็วและก็สวยงาม แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ติเตียนการเล่นของผู้เล่นไทยไว้นิดหนึ่งแล้วว่าอัจฉราพรเนี่ยมีปัญหาเยอะนะในเรื่องของการรับบอล ฉันสงสัยว่าเธอจะรับมือกับลูกเสิร์ฟในลีกตุรกีได้อย่างไร ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาจึงได้มากล่าวว่า ฉันประทับใจกับการรับบอลของเธอในแมตช์กับบัลแกเรีย เธอแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาในสิ่งที่เคยเป็นสิ่งที่แย่ของเธอในอดีต ในแมตช์นี้เธอมีช่วงเวลาที่ขึ้นและลง ซึ่งฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ธรรมดา และเธอก็จะโอเคเมื่อเธอมีความคุ้นเคยในการต้องเป็นหนึ่งในตัวรับหลักของทีมในอีกหลายแมตช์ที่เหลือ ส่วนคนต่อมานั้นได้มองทีมชาติไทยชุดนี้ว่า ฉันรู้สึกว่าผู้เล่นทั้งหมดของไทยในเจเนอเรชันนี้เนี่ยมีเพดานที่สูงกว่าชุด Golden Gen ของพวกเขาซะอีก อาจยกเว้นแค่ถิ่นขาวที่ทัดดาวยังดูเหมือนว่าจะยังทำไม่ได้เท่าเธอ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มองว่า ฉันคิดว่าอัจฉราพรและชัชชุอรนั้นได้ประโยชน์อย่างมากจากการเล่นในลีกตุรกีปีนี้ พวกเธอไปอยู่กับทีมระดับต่ำแต่ว่าได้โอกาสลงเล่นที่มาก จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เล่นไทยคนอื่นๆจะได้รับโอกาสที่ดีแบบนี้เช่นกัน พวกเธอไม่สามารถที่จะสามารถต่อกรได้ในเรื่องของสภาพร่างกาย แต่พวกเธอทดแทนมาด้วยการป้องกันบนพื้นที่เหลือเชื่อ ความเหนียวแน่น และก็เกมบุกที่ยอดเยี่ยม มันสนุกมากเลย ส่วนหลังจากนี้เนี่ยผมจะขอพาเพื่อนๆข้ามไปฝั่งยุโรปไปฟังความคิดเห็นของชาติที่มีนักกีฬาไทยของเราไปเล่นอาชีพอยู่อย่างชาวตุรกีกันบ้างครับ ที่คนแรกได้มาแสดงมุมมองถึงแมตช์นี้ว่า มันสนุกมากๆในการดูทีมไทยเล่น ส่วนคนต่อมาก็กล่าวด้วยว่า มันเยี่ยมมากเลยที่ได้ดูแมตช์ของทีมเอเชียแบบนี้ มันมีการเคลื่อนที่แบบต่อเนื่องเหมือนรังผึ้ง การป้องกันไม่เคยที่จะร่วงหล่น เป็นการเล่นเป็นทีมในระดับที่สูง ส่วนคนต่อมานี่ก็มากล่าวด้วยว่า ฉันสนุกมากๆ ตัวเซตของไทยนั้นดูดีมาก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่าเซตเตอร์ของทีมไทยนั้นเป็นความบันเทิงที่ยอดเยี่ยม ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวต่อไปว่า ฉันขอเรียกร้องให้สโมสรชูคูโรวาจ้างมือเซตของทีมไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ถึงสาวไทยเราว่า ทีมไทยนั้นเป็นทีมที่มีความยืดหยุ่นอย่างไม่น่าเชื่อ วินัยในการเล่นของพวกเธอมันไม่พังลงเลยตลอดการแข่งขัน พวกเธอได้ 3 คะแนนสุดท้ายในเซตตัดสินโดยการบล็อกคู่แข่งขัน มันเป็นเกมที่น่ามหัศจรรย์ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มาชื่นชมต่อไปอีกว่า ทีมไทยนั้นเป็นทีมที่มีสีสันและก็มีแง่บวกในการเล่นมาก ส่วนชาวตุรกีคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงทีมชาติไทยชุดนี้ของเราว่า ฉันคิดว่าไทยทีมนี้เนี่ยจะสามารถถอนรากถอนโคนเราได้ ส่วนหลังจากนี้เนี่ยผมจะขอพาข้ามไปฝั่งแคริบเบียน เพื่อฟังความคิดเห็นของชาวโดมินิกันที่จะเป็นหนึ่งในคู่แข่งขันของเราในรายการนี้กันบ้างครับ ที่คนแรกนั้นได้มากล่าวหลังจากที่ได้เห็นผลงานของสาวไทยในแมตช์นี้ว่า ไทยชนะเซอร์เบียได้ 3-2 เซต มันช่างเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมของสาวไทย พวกเธอมีเทคนิคที่ดีมากและก็มีความรวดเร็วที่เกินจริง ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาบอกความรู้สึกด้วยว่า มันน่าตื่นเต้นมากในการได้ดูไทยเล่น ส่วนคนต่อมาก็ได้มาชื่นชมสาวไทยเราว่า ไทยเนี่ยสามารถเล่นเกมรับกันได้ดีมากเลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องเกมรับของไทยเราไปอีกด้วยว่า ปัญหาในตอนนี้ก็คือ พวกเธอสามารถบล็อกได้ด้วยนะสิ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า การเล่นของทีมชาติไทยนั้นพัฒนาขึ้นมามากเลย ส่วนคนต่อมาก็มากล่าวเพิ่มเติมถึงทีมชาติไทยด้วยการเปรียบเทียบกับทีมโดมินิกันของเขาด้วยว่า ไทยนั้นไม่ใช่ซินเดอเรลล่าของลีกนี้ ทีมนี้ได้พัฒนาขึ้นมาอย่างมาก แต่ว่าทีมของเรากลับเดินถอยหลัง ส่วนคนต่อมานี่ได้มาชื่นชมทีมไทยว่า ฉันรักทัศนคติบนคอร์ตของพวกเธอ มันดีใจที่ได้ดูพวกเธอเล่น ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า ฉันชอบเกมของพวกเธอมาก พวกเธอคิดบวกกันอยู่เสมอแล้วก็สนุกไปกับมัน ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า มันเป็นเพราะว่าพวกเธอนั้นเล่นกันด้วยความรักไม่ใช่ความกลัว ในขณะที่คนต่อมาก็คอมเมนต์ถึงประเด็นนี้ต่อไปอีกว่า มันเป็นความจริงเลย ทีมไทยนั้นเฉลิมฉลองทุกคะแนนแม้ว่าคู่แข่งจะได้แต้ม พวกเธอเล่นด้วยความสนุกและก็ไม่กลัวใคร มือเซตของไทยก็ยอดเยี่ยมมาก พวกเธอใช้เกมที่รวดเร็วเพื่อสร้างความประหลาดใจให้กับฝ่ายตรงข้าม พวกเธอจะไปได้ไกล ส่วนคนต่อมาก็มีมุมมองถึงการเล่นของไทยไปอีกว่า มันช่างเป็นเกมที่สวยงามของทีมชาติไทย เป็นเกมการเล่นที่รวดเร็ว มีการบล็อกที่ดี ป้องกันที่ดี แล้วก็การเสิร์ฟที่ดี นี่มันเป็นประเภทของเกมที่โดมินิกันควรที่จะมุ่งหวังให้มันเป็น ส่วนหลังจากนี้เนี่ยผมจะขอมาปิดท้ายกันด้วยคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านอาเซียนที่ติดตามผลงานของสาวไทยเราอย่างใกล้ชิดอย่างชาวเวียดนามกันสักนิดหนึ่งครับ ที่คนแรกนั้นได้มากล่าวถึงชัยชนะของไทยเราว่า ทีมไทยนั้นเจ๋งมากเลย ชนะ 3-2 เซตกับทีมอันดับที่ 5 ของโลกอย่างเซอร์เบีย เวียดนามจำเป็นที่จะต้องเอาอย่างไทยให้ได้ แต่คงต้องเรียนรู้อีก 2-3 ทศวรรษเพื่อที่จะก้าวข้ามผ่านไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีด้วย Thailand พรพรรณนั้นยังคงเต้นระบำได้อย่างปกติ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์บอกความรู้สึกถึงแมตช์นี้ว่า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทีมไทยจะชนะ จิตวิญญาณของไทยนั้นน่าชื่นชม ถึงแม้ว่าพวกเธอจะเป็นรองในเรื่องของร่างกาย แต่ก็สู้กับเซอร์เบียด้วยทั้งหัวใจ แม้กระทั่งในเซตที่ 5 แล้วก็ยังคงร้อนแรงเป็นไฟ และก็เล่นกันได้อย่างแน่นอนอย่างต่อเนื่อง มันถือว่าเป็นชัยชนะที่น่าเหลือเชื่อ ส่วนคนต่อมาก็มองถึงแมตช์นี้ว่า ไทยในครั้งนี้เฉียบขาดกว่าในซีเกมอย่างมาก แต่เซอร์เบียเองก็ขาดตัวหลักไป พวกเธอจึงไม่สามารถเหนือกว่าไทยได้ ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มาแสดงความข้องใจว่า ไทยนั้นสู้กันได้ดีมาก หรือว่ามันเป็นเพราะว่าทีมเซอร์เบียนั้นอ่อนแอที่ไม่มีบอสโควิดกันแน่นะ แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มองว่า แม้ว่าเซอร์เบียจะขาดกำลังหลัก แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าไทยนั้นเล่นกันได้ดี เกือบที่จะเป็น 3-0 เซตเลยด้วย จุดที่ดีที่สุดในเกมนี้ของเซอร์เบียมีแค่การสกัดกั้นบอลในการบล็อกที่มีความได้เปรียบจากร่างกายที่ดี ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า ดูทีมไทยเล่นกันแล้วดีมากเลยนะ ทั้งในด้านของคุณภาพแล้วก็ด้านของเทคนิค ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า หลังจากแมตช์นี้เนี่ยอันดับของทีมไทยจะต้องขยับขึ้น และถ้าทีมอย่างเกาหลีใต้ไม่มีคิม ฉันพนันได้เลยว่าไทยจะต้องไปอยู่จุดที่เหนือกว่า ในขณะที่คนต่อมาก็มองด้วยว่า บางทีเนี่ยพวกเธอจะชนะได้อีกครั้งเมื่อพวกเธอพบกับทีมชาติจีนนะ เกมรับเล่นกันได้ค่อนข้างแข็งแกร่ง และเกมรุกก็มีประสิทธิภาพ ส่วนคนต่อมานี่ก็มีมุมมองว่า มันไม่สูญเปล่าเลยนะ ที่ไทยนั้นปล่อยชัชชุอรและอัจฉราพรไปเล่นในลีกตุรกี และพิมพิชยาหัตถยาและทัดดาวไปเล่นในลีกญี่ปุ่น ในขณะที่คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มีมุมมองต่อศักยภาพของทีมสาวไทยชุดนี้หลังชัยชนะเหนือเซอร์เบียนี้ว่า ทีมไทยชุดนี้อาจดีเพียงพอที่จะไปเล่นในโอลิมปิกเลยนะ มันไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยที่นี่ เจเนอเรชันนี้ของไทยนั้นเติบโตเพียงพอแล้ว และอาจที่จะแข็งแกร่งกว่า 6 คนในชุดก่อนซะอีก ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติที่มีต่อชัยชนะเหนือเซอร์เบียของทีมชาติไทยของเราในแมตช์นี้ ที่ผมได้ไปเก็บรวบรวมมาเรียบเรียงให้ได้ฟังกัน เป็นควันหลงจากศึก VNL กันในคลิปนี้ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆกันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ โดยเกมแมตช์ถัดไปเนี่ยทีมชาติไทยของเราจะลงเล่นอีกครั้งในวันเสาร์ที่ 4 มิถุนายนนี้ เจอกับทีมชาติเบลเยียมในเวลา 17 นาฬิกาตรง ยังไงก็มารอส่งกำลังใจให้สาวไทยของเราไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ